โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบต iPhone แปด ธรรมดานะครับผมให้ดูกันนะครับว่า วิธีการเปลี่ยนแบตเป็นยังไงนะครับผมอันดับแรกเราก็จะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เราแถมมาให้เลยนะครับผมจะมีอยู่สามตัวนะ โอเคนะครับ อันดับแรกเราจะขันน็อตออกสองตัวนะ ออกสองตัวแล้วเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวดึงจอขึ้นมานะครับผม เราจะงัดตรงหัวมุมตรงนี้นะครับผม เพื่อให้หน้าจอ ขึ้นมานะเห็นไหมครับผม โอเค พอหน้าจอขึ้นมาเราก็จะจับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เราจะเอาตัวนี้ จับตัวนี้เราเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วก็รูดได้เลย โอเคนะครับ ก็จะเป็น ภายในของเครื่องนะครับผม อ่า ต่อมาครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เราต้องดูก่อนว่าน็อตเป็นยังไงนะครับผมน็อตเป็น อ่า สี่แฉกนะครับผมเราก็จะเอาไขควงสี่แฉก มาขันนะครับ โอเคตัวนี้ ไขควงสี่แฉกนะครับ การเปลี่ยนคือเราจะต้องขันน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับผม หนึ่งตัว แล้วน็อตแล้วน็อตแต่ละตัวจะไม่สามารถแทนกันได้นะครับผมเวลาเปลี่ยนแต่ละทีก็ จำด้วยว่าวางน็อตแบบไหนนะครับผมน็อตเอาวางไว้ที่ไหนนะ แต่ถ้าวิธีจำง่ายๆเลยนะครับผมก็ วางให้เหมือนรูปเดิมครับ โอเคไหมครับ อย่างเช่น นี่เห็นไหมครับแอดจะวางตามตามรูปเลยหนึ่งสองสามก็คือหนึ่งสองสาม นะครับผม แล้วก็น็อตตัวที่สี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้เราก็เอาแบตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราเอาแบตใหม่นะครับ แบตทางร้านเราจะเป็นแบตแท้เลยนะครับผมแบตแท้เหมือนศูนย์เลยนะครับ โอเคครับอันนี้เราสามารถใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับผมเพราะเราไม่ได้แกะออกนะ โอเค แค่นี้เลยครับผมเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ประกอบครับเราเอาออกมาแบบไหนก็ ใส่ให้เหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ยากครับผม แต่ก็เวลาทำนะครับผมก็ระมัดระวัง เรื่องกระแสไฟด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าลูกค้า ทำไปแล้ววางน็อตผิดนะครับผมสามารถทำให้เครื่องช็อตได้นะครับผมแล้วเครื่องอาจจะเสียได้เลยนะ ต้องระวังเรื่องน็อตดีๆครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เหมือน อ่า จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราต้องจัดจัดให้ตรงนะ จัดให้ตรงขันให้ตรงนะครับผม ไม่ยากครับผมไม่ยากผู้หญิงก็สามารถซ่อมเองได้นะครับผม สำคัญหลักๆเลยนะครับผมข้ออ่าข้อควรระวังนะครับผมเรื่องเปิดปิดนี่แหละครับห้ามเผลอ ห้ามเผลอยกฝั่งนี้ขึ้นสูงๆนะครับผมถ้ายกฝั่งนี้ขึ้นสูง ขาดสามารถขาดได้เลยครับ ก็อย่างเช่นเวลาเปิดนะผมห้ามเปิดอย่างนี้นะครับผมห้ามเปิดขึ้นอย่างนี้ต้องเฉียงอย่างนี้ นะครับผมโอเค นะครับนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประกอบนะครับผม ปึ๊บ